สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Dr. Awe Channel ค่ะ สถานีแห่งการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเพื่อการทำความเข้าใจตัวเองนะคะ พัฒนาให้ตัวเองมีความสุข ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีสัมพันธภาพที่ดีขึ้นค่ะ วันนี้ครูอ้อจะมาแบ่งปันนะคะ สิ่งที่ฟังแล้วทุกท่านน่าจะสบายใจนะคะ เป็นแง่คิดที่จะทำให้ทุกท่านดำเนินชีวิตแล้วสบายขึ้นนะคะ สบายใจขึ้นนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เราควรจะต้องเลิกทำตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ ต้องเลิกอะไรบ้างคะ เลิกพยายามที่จะทำให้ทุกคนพอใจค่ะ เพราะแค่คิดก็ผิดแล้วนะคะ ธรรมชาติคนเราค่ะ เราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ค่ะ มันเหนื่อยเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเราพยายามให้ทุกคนพอใจนะคะ เลิก คิดแบบนี้ได้เลยค่ะนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ มันฝืนธรรมชาตินะคะ สิ่งที่จะต้องเลิกต่อไปอีกประการหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเลิกกลัวการเปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะการเปลี่ยนแปลงมันอยู่คู่โลกนี้มานานแสนนานนะคะ เราเปลี่ยนแปลงทุกวันค่ะนะคะ แล้วก็ยิ่งเฉพาะช่วงนี้ค่ะ คนก็จะคิดว่าโอ้หลายๆคนต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง แต่จริงๆแล้วเราก็เปลี่ยนแปลงมานาน ทีนี้เราก็ค่อยๆคิดนะคะว่าเมื่อการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้น เราจะอย่างไรนะคะ ใช้ชีวิตอย่างไร จะทำอย่างไร อย่ากลัวค่ะ ทุกคนต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงเท่านั้นแหละค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เลิกกลัวการเปลี่ยนแปลง และคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ เราจะได้มีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะคะ สิ่งที่จะต้องเลิกทำตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอีกประการหนึ่งนะคะ นั่นคือเลิกอยู่กับอดีตค่ะ อดีตผ่านไปแล้วค่ะ เอากลับมาไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นใคร จบอะไร ทำงานที่ไหน เคยคบกับใคร เคยใช้ชีวิตร่วมกับใคร ทั้งหมดเป็นอดีตไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่เคยเป็นปัจจุบันนะคะ อดีตคิดไปก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ แต่จิตเรามันจะเร็วมาก เนื่องจากคนเรามีความผูกพันนะคะ กับทุกอดีตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจิตมันเร็ว เราขาดสติแป๊บเดียวค่ะ วิ่งไปเลยค่ะ ความคิดเราก็จะวิ่งไปแบบอดีตนะคะ เมื่อ10ปีที่แล้ว 20 ปีที่แล้ว 3 ปีที่แล้ว หรืออะไรก็ตามที่เป็นอดีตที่ทำให้เรารู้สึกคิดแล้วเราไม่สบายใจ เราก็ชอบแถเข้าไปคิดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเลิกอยู่กับอดีต เพราะรู้ว่าเข้าสู่อดีตปั๊บ รีบดึงตัวเองกลับเข้ามาอยู่กับปัจจุบันให้ได้นะคะ สิ่งที่ต้องเลิกอีกประการหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการเลิกทำให้ตัวเองแย่ลงค่ะ ไปดูกระจกค่ะนะคะ แล้วก็ไปดูชีวิตตัวเอง ดูพฤติกรรมตัวเอง ฟังคำพูดตัวเองนะคะว่าตอนนี้ เราชีวิตเราแย่ลง ตัวเราแย่ลงหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มแย่ลง ไม่เอาค่ะ เราต้องทำตัวให้เราดีนะคะ ไปออกกำลังกาย คิดอะไรดีๆให้เรามีความสุขมีความสบายใจอยู่ในสิ่งแวดล้อมกับคนที่เขาเป็นบวกๆนะคะมีพลังบวกไอ้พวกที่แบบชอบว่าเราชอบนินทาเราห่างไปเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าทำตัวของเราให้แย่ลงค่ะนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องเลิกเลยนะคะที่จะขออนุญาตแนะนำคือเลิกคิดมากค่ะ ลองเขียนความคิดดูสิคะว่า วันหนึ่งเราคิดอะไรบ้างแล้วเราก็จะพบเลยว่าไอ้สิ่งที่เราคิดมากน่ะ มันคือคิดเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วแล้วมันแก้ไขไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเรากำลังคิดมากให้เลิกนะคะแล้วก็คิดว่าตอนนี้จะเอายังไงดีจะทำอย่างไรดีนะคะสมมติว่าตอนนี้บางท่านเนี่ย จะต้องเขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะชีวิตมันเปลี่ยนแปลงจากเคยสมมติว่าเคยทำงานดีๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วอยู่ๆก็แบบโอ้บริษัทต้องปิดตัวไปนะคะจะทำยังไงไม่ต้องไปคิดเรื่องอดีตค่ะให้คิดปัจจุบันว่าแล้วเราจะหาเงินมันอย่างไรนะคะ ด้วยวิธีที่สุจริตอันนี้คิดค่ะไม่ต้องไปผูกพันกับอดีตที่เคยผ่านมาแล้วเพราะอาชีพเหล่านั้นมันจบลงไปแล้วค่ะนะคะอย่าคิดมากค่ะเดินหน้าต่อด้วยง่ายๆเลยค่ะว่าแล้วเราทำยังไงดีนะคะเอาละค่ะแล้วขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ เลิกแค่นี้แหละค่ะก็จะมีความสุขได้นะคะเลิกพยายามทำให้ทุกคนพอใจ เลิกกลัวการเปลี่ยนแปลงเลิกอยู่กับอดีตเลิกทำตัวให้แย่ลงแล้วก็เลิกคิดมากนะคะ ค่ะถ้าชอบนะคะกรุณากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูอ้อแล้วก็ทีมงานนะคะแล้วก็ช่วยกดติดตามจะดีมากๆเลยค่ะเพราะท่านจะไม่พลาดสาระที่น่ารู้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ